มาดูเรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงสามเหลี่ยมคล้ายนะ สามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยคือสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากันทั้ง 3 มุมนะครับ อย่างข้อนี้มุมตรงนี้เท่ากันนะครับ เพราะใช้สัญลักษณ์เดียวกันเนาะ มุมตรงนี้ก็เท่ากันนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ทีนี้เมื่อกี้ครูบอกว่ามันต้องใช้ 3 มุมใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เห็นมีสัญลักษณ์ให้เลยนะครับ จริงๆแล้วมันเท่ากันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันเป็นมุมที่เหลือ สามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันต้องเป็น 180 ดังนั้นมุมสีฟ้าเท่ากันแน่ๆ เพราะฉะนั้น 2 รูปนี้คล้ายกันเนาะนะครับ ทีนี้เขาให้หา NP นะครับ NP เนี่ยนะครับใช้รูปขวาล่าง NP คือเส้นที่อยู่ระหว่างมุมแดงกับมุมเขียว ก็ต้องใช้ระหว่างแดงกับเขียวคือ 33 NP ส่วน 33 ก็ต้องเท่ากับอะไรลูก เมื่อกี้ใช้รูปขวาก่อนก็ต้องเริ่มจากขวาเหมือนกันนะครับ 28 คือรูปที่อยู่ระหว่างฟ้ากับเขียว ก็ต้องคู่กับเส้นที่อยู่ระหว่างฟ้ากับเขียวก็คือ 42 ครับ เพราะฉะนั้น NP ก็คือ 28 ส่วน 42 แล้วก็คูณ 33 นะครับ ก็ใช้แม่ 7 ตัดเนาะ 7 4 28 7 6 42 แล้วก็ 3 2 6 31 เป็น 33 นะครับ แล้วก็ตัดได้อีกหน่อยนึง 2 1 2 2 2 4 เพราะฉะนั้น NP นะครับก็คือ2คูณ11 ก็เป็น 22 มาอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อันนี้กับอันนี้เท่ากัน อันนี้กับอันนี้เท่ากันนะครับ อีกอันก็เท่ากันแน่ๆนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมมีแค่ 3 มุมนะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้หา UT UT คืออะไร UT คือฝั่งนี้ครับ เริ่มจากซ้ายมั้งนะ UT คือฟ้ากับแดงเห็นปะก็ต้องคู่กับฟ้าแดง ก็ต้องเป็น UT ส่วน 117 เท่ากับอะไรลูก เมื่อกี้ใช้ด้านซ้ายก็ต้องเริ่มจากด้านซ้ายก่อน ด้านที่รู้คือ 60 60 คือฟ้ากับเขียว ก็ต้องคู่กับฟ้ากับเขียว ฟ้าเขียวรูปขวาก็คือ 130 เพราะฉะนั้น UT เท่ากับ 60 ส่วน 130 คูณ 117 ตัดทอนนิดนึง 0 ตัด 0 ไป 13 1 13 13 คูณ 9 เป็น 117 เพราะฉะนั้น UT คือ 6 คูณ 9 ก็ตอบ 54 ครับ